สวัสดีครับคุณลูกค้ายินดีต้อนรับเข้าสู่โรงงานผลิตกันรอยเคฟล่ารถยนต์ เก้าเก้าสองแปด ครับผม เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูครับ เมื่อวานพนักงานเราบ้าพลังจัดมาแบบเต็มระบบครับ คอนเซปต์เดิมนะครับ ก่อนจะดู ใส่แว่นดำแล้วตามผมมาครับผม นี่ครับผมเริ่มจากตรงนี้ครับครอบกระจก Isuzu D-Max โฉมปัจจุบันครับ เงาตาแตกเงาเป็นกระจกเงาสะท้อนเห็นไปหมดเลยครับ และต่อมาครับผมที่ครอบมือเปิดฝากระบะท้าย Isuzu D-Max ปี สองพันสิบหก นะครับ จนถึงปี สองพันสิบเก้า และนี่ครับ ที่ครอบมือเปิดฝากระบะท้ายนะครับ Isuzu D-Max นะครับ ปี สิบสอง จนถึงปี สิบห้า ต่อมานะครับนี่ครับเป็นครอบมือจับ Revo นะครับ ทุกรุ่นทุกโฉม และต่อมานะครับถาดรองมือนะครับ Isuzu D-Max ปี สองพันสิบสอง จนถึงปี สองพันสิบเก้า ครับผม ต่อมานะครับเป็นฝาถังน้ำมันนะครับ Isuzu D-Max นะครับ ตัวเตี้ยปี สิบสอง ถึงปี สิบเก้า ครับ ทั้งแคปและ สี่ ประตู ต่อมาครับผมเป็นฝาถังน้ำมันนะครับ Isuzu D-Max ตัวยกสูงนะครับของปี สองพันยี่สิบ นะครับ จนถึงปัจจุบันเลยดูครับเงาเป็นกระจกเลยครับ และลำดับถัดไปนะครับ เจ้าเก่าเจ้าประจำครับผม ถาดรองมือ Isuzu D-Max ปี สองพันยี่สิบ จนถึงปีปัจจุบันนะครับ อ่ะและนี่ครับผมครอบกระจก Toyota Revo Toyota Fortuner โฉมปัจจุบันแบบมีไฟเลี้ยวครับ และยังมีมากมายอีกหลากหลายรุ่นเลยนะครับ ที่ยังแนะนำไม่หมดนะครับผม Pajero นะครับ Almera นะครับ MU-X ตัวเก่า นี่ครับฝาถังน้ำมัน D-Max ตัวเตี้ยนะครับ ครบจบที่เดียวที่เคฟล่ารถยนต์ เก้าเก้าสองแปด วันนี้
啦啦啦，全线地盘扩大，拿下吧，赌上所有身家，格拉达，运用我的技法，击垮对手，这场游戏胜利赢家。
ขอบคุณมากครับผม